โอเค
ต้อง
เอาละครับช่วงหน้าของเรานะครับไปพบกับช่วงดาวรุ่งครับเย้วันนี้นะฮะศิลปินที่ออกอัลบั้มใหม่ชุดแรกของเรานะครับมาเลยฮะนี่เลยขอเสียงปรบมือนะฮะมาแนะนำตัวกันก่อน
มาเชิญจ้า น้องอะไรนะ
อ้าว
เล่นดีเล่นดี
ครับ ครับ
นี่ชื่อวงอะไรฮะวง
เดี๋ยวโอเคแนะนำตัวพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
อ๋อต้องแนะนำตัวพร้อมกัน
สวัสดีผมพวกเรา R&B ครับผม
ผมแรนดี้อีสานครับ
ผมเบสนรินทร์โชติครับผมจากสังกัดสกายปาร์คมิวสิกนะครับผม
เอาละครับวันนี้มาพร้อมกับบทเพลง
วันนี้มากับบทเพลงมาฮักกับอ้ายดีกว่าครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดจริงๆแล้วจะว่าหน้าใหม่เลยทั้ง 100% ก็ไม่ใช่เพราะว่า จริงๆหน้าใหม่ก็คืออาจจะโมใหม่ทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เหรอ
เป็นเรื่องผมใหม่มากกว่าไหมผมใหม่อ่ะคือเห็นฝรั่งไม่ได้ก็เลยต้องทำผม
อ๋อ
ผมใหม่
ไม่อันนี้แพ้คอลีนค่ะแพ้คอลีน
ครับผมได้ผลิต
โอเค
น่าสงสารเขาเถอะครับ
งั้นเดี๋ยวโชว์ ครับ
ดูสิครับเขาไม่ค่อยมีตังค์ฮะดู
ทำไมอ่ะ
กางเกงอะไรมันก็ขาดหมดเลย
งั้นพี่โจนัสให้เข้านาเลย
ใช่พี่ถอดกางเกงให้เขาเลย
อ้าว
โชว์
ไม่รู้นะรู้แต่ว่าเมื่อกี้เขาเมาส์กันเนี่ยเพิ่งไปเที่ยวจีสตาร์มา
ครับ ครับโอเคครับไปพบกับศิลปินของเรานะฮะศิลปินคู่นะชื่อว่า
แรนดี้อีสานครับ
กับนรินทร์โชติครับผมกับผลงานเพลงนี้เลยครับมาฮักกับอ้ายดีกว่าครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากไปด้วยนะครับผมผลงานเพลงใหม่ล่าสุดฮะ มาฮักกับอายดีกว่า มาเป็นแฟนอายง่ายกว่า ที่จัดให้เจ้าทุกอย่างเด้อนางเด้อน้องลาฝ้าวฝ้าวลืมเขาสาแล้วมาหักอายเลิกอ่อนซ่อนเขาสาแล้วมา หักอาย
แต่งหน้าทาปากอยู่เบิดมือ ก้มหน้างมมาถือทุกแรงเศร้า ทำสวยทำซึ้งเพื่อดึงใจเขา เที่ยวส่งข้อความกดไลค์ให้เขา แต่ก็เป้าเขาบอกเคยสนใจ
มาฮักกับอายดีกว่า มาเป็นแฟนอายง่ายกว่า สิจัดให้เจ้าทุกอย่างเด้อนางเด้อน้องลาเฝ้าเฝ้าลืมเขาสาแล้วมาหักอาย เลิกอ่อนซ่อนเขาสาแล้วมา หักอาย ฮะชะ
เย้
เขาหอดบอกกดไล่ให้เจ้าซ้ำ
แม่นหยังล่ะ
อายเที่ยวไล่นำสนใจแน่
สนใจแน
เจ้าอยากได้หยังมักหยังเขาบ่แค
่ เขาบอกแค
อายหูเปิ้นหอดว่าเจ้ามักกาแฟ
่
เบิ่งแน่แม่ผู้ใดมาสมกับหัวใจพร้อมกัน มาฮักกับอายดีกว่า มาเป็นแฟนอายง่ายกว่า สิ จัดให้เจ้าทุกอย่างเด้อนางเด้อน้องลาเฝ้าเฝ้าลืมเขาสาแล้วมาหากายเลิกอ่อนซ่อนเขาสาแล้วมา หากาย มาหักอายเบิ่งลองหักอายเบิ่งแล้วน้องสิติดใจสิติดใจ แค่เป็นตัวของเจ้าของน้องก็จะน่าใจอายบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย เจ้าเป็นแฟนอายได้เลย มาหักอายเบิ่งลองหักอายเบิ่งแล้วน้องสิติดใจสิติดใจ แค่เป็นตัวของเจ้าของน้องก็จะน่าใจอายบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย เจ้าเป็นแฟนอายได้เลยเจ้าเป็นแฟนอายได้เลย มาหักกับอายดีกว่า มาเป็นแฟนอายง่ายกว่า ที่จัดให้เจ้าทุกอย่างเด้อนางเด้อน้องลาเฝ้าเฝ้าลืมเขาสาแล้วมาหักอาย เลิกอ่อนซ่อนเขาสา แล้วมา หักอาย
ขอเสียงปรบมือครับผม
ขอบคุณครับ
อัลบั้มชุดแรกเลยใช่ไหมครับ
ถามว่าแรกเลยไหม
ไม่แรก
ไม่แรกครับผมเพราะว่าด้วยที่ว่าตอนก็คือหลายๆคนคงจะคุ้นเคยเขาดีนะครับกับผลงานเพลงเอียงก่อนครับ
ลืมโหดสิบลืมโหดสิบ
รันนี่อีสานนะ
อ้าวคนนี้เหรอ
คนนี้เหรอ
ทำไมตอนเด็กมันน่ารักอะพอตอนโตมันน่ารักกว่าเดิมอะ
แมนครับเลย
อ้าวจริงเหรอ
เอาจะเป็นคนอีสานดิ
อุ้ยบอกว่าคนไม่ใช่คนฝรั่งเศส
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
นะครับผมหลายๆคนก็จะรู้จักเขาในนามรันนี่อีสานและก็ผลงานเพลงที่ผ่านมานะครับแต่ก็คือเหมือนเป็นการ comeback กลับมาในครั้งนี้นะครับก็มาในรูปแบบ
ด้วยแล้วกันนะ
ใช่ครับผมเป็น
เราจะถามตัวเอง
ครับ
ว่าเป็นพระเอกหมอลำมาก่อนหรือเปล่า
เปล่าครับผม
แล้วแสดงมีทำแสดงอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ก็
หมอลำเป็นบ่หมอลำ
คือด้วยผมเหมือนกับว่าผมปกติผมจะร้องลูกทุ่งมาก่อนเป็นนักร้องลูกทุ่งแล้วก็โดยที่ว่าการเป็นนักร้องในความคิดของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่การยืนร้องเพลงอย่างเดียว
อาจจะซีเรียสซีเรียสนั่งคุยนั่งคุย
แล้วก็
โอ้ซีเรียส
อย่างก็จะดูจากพี่ปิ่นเองนะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆท่านแล้วผมก็มาฝึกเอาแล้วก็ฝึกเต้นด้วยตัวเองเนี่ยครับอันนี้คือผมก็ไม่ได้มีความสามารถแล้วก็ไม่ได้มี basic ในการเต้นแต่ก็คือผมคิดท่ากันเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนน้องเขาเหมือนมีมืออาชีพไงตอนแรกๆที่เขามา
ยังไม่หลายปีแล้ว
เขาอยู่เฉยๆคือเขาปกติพอเขาร้องปุ๊บพอเขาเป็นแบบอยู่แบบถือไมค์อะไรเงี้ยเขาดูเป็น star เขาแบบมีแบบทุกอย่าง
เต้นให้พี่เต๋าดูสักครั้ง
ถ้าท่าเมื่อกี้นะเป็นท่า peak ของพวกเรานะพร้อมกัน3 4มาฮักกับอายดีกว่าชา มาเป็นแฟนอายง่ายกว่า จัดเจ้าทุกอย่างเดินนั่งเดินน้อง
เดี๋ยวสนใจน้อง
ได้ไหมครับ
ได้
โอเคโอเคนะฮะฝากด้วยศิลปินใหม่นะครับมาฮักกับอ้ายดีกว่านะครับพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมากับลูกทุ่งทีวีพู เย้
โทนเอ้ยโทนเพื่อนโทนผู้น่าสงสาร
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
คุณยินดีรับพิตตี้เป็นภรรยาไหม
หน้าหมอละทุมติดลมละครั้งก่อนสมุย ไม่ค่อยนั่งคุย แฟนใหม่
กันก็เห็นลูกสนิทกันแล้วถ้าแม่เอากันด้วยเหรอ ชิงจริงหรือว่าอิงโปรโมท
ก็ไปตีแบดด้วยกันหลายคืนนะ แต่ผู้ชายมาเจอปิ่มทีไรขอกอดหน่อย
แล้วพอเดี๋ยวกันนะพอเราบอกว่าเราอย่าหยุด
ลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพู